สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆช่อง SR Channel นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมพาทุกท่านนะครับมาขอโชคจากต้น ตะเคียนที่ผุด อยู่กลางน้ำนะครับ ต้นตะเคียนผุดกลางน้ำซึ่ง เราเคย มาขอแล้วนะครับ แล้วก็ เข้านะครับโดยการจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ นะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็ จะทำเช่นเดิมนะครับแต่ จะทำที่ฝั่งบกนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถจะข้ามไปได้ นะครับมันก็ ลึกหน่อยนะครับ ซึ่ง วันนี้ไม่มีเรือมาจอดเทียบท่าให้เราได้ยืมนะครับ เราก็เลยมาขอที่ทางตรงบกเอา เพราะว่า
ขอกับลูกกับหลาน มีลูกหลานมาอยู่ข้างๆ
มีลูกหลานอยู่นะครับ มีบริวารอยู่ด้านข้างนะครับ มีป่าปักเป้าด้วยนะครับ นอน ตายอยู่ ข้างริมข้าง หนองนะครับ ป่าปักเป้า นะครับ ซึ่งเราจะขอโชคโดยการจุดธูปเสียงทายนะครับ ตอนนี้เราก็ นะครับ จุด ธูป5ดอก เทียน2เล่มนะครับ ขอโชค ทำนะครับ บอกกล่าว เจ้าพ่อเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ขอโชคจากท่านนะครับ แล้วก็ได้จุดธูปเสียงทายนะจุดธูปเสียงทาย เพื่อเสี่ยงดูตัวเลขนะครับ ซึ่ง ชาวบ้านในพื้นที่นี้ยังไม่เคยเห็นต้นตะเคียนต้นนี้นะครับ โผล่ขึ้นจากผิวน้ำ เลย นะครับ มาตั้งแต่จำความได้นะฮะ นะครับ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ แล้งที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับแล้งเร็วมากนะครับ น้ำลดเร็วมากนะฮะทำให้ ต้นตะเคียนเนี่ยโผล่ขึ้นเต็มเลยนะโผล่ขึ้นเต็มกลางน้ำเนี่ยนะฮะ
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าลูกหลาน หลานขอโชคขอลาภขอจะไปทวงรอบหน้ามาลูกหลานหลานมาถวายถ้าให้ก็ขอให้ออกตรงๆก็จะคุณสาธุ สามตัวแต่จัดไปเลย
นะครับ3ตัว2ตัวจะตรงๆจะให้กี่ตัวก็ได้ให้ตรงๆนะครับ ให้ แฟนๆช่องเนี่ยได้ มีตังใช้กันทุกคนนะครับ เรามาลุ้นมาเสี่ยงกันนะครับว่า ธูปเสี่ยงทายเนี่ยจะให้ ตัวไหน นะครับจะให้เราตัวไหนนะครับจะ2ตัวหรือ3ตัวนะครับ มาลุ้นมาเสี่ยงพร้อมๆกันนะครับ ข้างบนนะครับตัวเลขน่าจะ 3ตัวนะครับตัวเลขบนมาแล้ว
สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมนะครับตอนนี้ทางแอดมินก็ได้มีการจุดธูปเสี่ยงทายนะครับขอเจ้า แม่ตะเคียนนะครับโผล่ในรอบ100 ปีนะครับ วันนี้ไม่ได้นำเรือมานะครับเราจะขออยู่ที่บริวารนะครับบริวารของ เจ้าพ่อเจ้าแม่ตะเคียนนะครับซึ่งชาวบ้านบอกว่าในนับ เกือบ100 ปีนะครับที่มานี้ไม่เคยเห็นนะครับต้นตะเคียนโผล่ขึ้นมานะครับเพราะปีนี้แรงมากนะครับ ก็เลยวันนี้เราได้ทำพิธีแล้วนะครับได้มีการจุดธูปแล้วนะครับ ขอขมาลาโทษนะครับ หากทำอะไรผิดพลาดไปนะครับ ต้นตะเคียนขนาดใหญ่เลยนะครับ ซึ่งจุดแห่งนี้นะครับบอกว่าเมื่อก่อนนะครับผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า เขาเรียกว่า ท่าช้างนะครับ หรือท่าไอตา มีช้างนะครับมีทั้งช้างเคยมาตายที่นี่มีทั้งผู้คนนะครับเคยเสียชีวิตแถวนี้นะครับโบราณนะครับโบราณเล่ามา พูดตามผู้เฒ่าผู้แก่ หลายครั้งนะที่มีการนำไปเสี่ยง แล้วได้
เลข0นะครับเลข0ตัวแรกแต่0ไม่เต็ม0ไม่เต็มนะครับ ซึ่ง ตัวแรกขึ้นมาแล้วก็คือเลข0ดับ ลมเริ่มมาแล้ว ซึ่งเจ้าแม่ตะเคียนนะครับดูสังเกตดู ไปนะครับ เหมือนกับจระเข้นะ คล้ายกับจระเข้ เมื่อกี้ ผมและทีมงานนะครับได้ลงไปสำรวจ ด้านล่างนะครับ ว่าจะเดินไปได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่สามารถเดินไปได้นะครับ
น้ำมันลึกเนาะ
น้ำก็ลึกหน่อย
ลงไม่ได้
นะ เสียดายวันนี้นะครับ ไม่มีเรือจอดเทียบท่าไว้ให้เรายืมเลยนะครับ
ไม่มีเรือท่านก็ให้เหมือนเดิมแหละ
ไม่มีเรือท่านก็ให้นะฮะ
นี่ก็ต้นตะเคียนนะครับ ที่เห็นนี่ก็ตะเคียนเหมือนกันนะครับนี่
นะครับที่เราปักตรงนี้ก็คือตะเคียนเช่นกัน
เฮ็ด เอ๊ะแปลกว่ะ เนี่ย มันบอก อัน หน้าลงน้ำนะ เป็นกินมาแต่เริ่มลงเลย หอม หอมมาตะเคียนนะ
อืม อืม
คือกินมาแต่มาตะเคียนหมดเลย เนี่ย ลงมานี่ จะเกิดอะไรขึ้น
เห็นบ่
แม่น ไปกินเลย
จะเข้ายางไปไกลผมถามสักหน่อยก่อน
ว่า
อันนี้มันต้นตะเคียนเลยเนาะ
แม่น
เออเดี๋ยว ขอ โอ้คุณน่ะ
เนี่ย
ได้กินแล้วครับต้น
ได้กินแล้ว
ได้กินต้นตะเคียน
แม่น
ในรอบจักปีครับที่เห็นนี่มันสิเป็นร้อยปีบ่เคยเห็นเลย
คืออยู่ประมาณที่ว่า100 กว่าปีเพราะว่ามันเกิดบ่ทัน
เกิดบ่ทัน
แม่น
เกิดไม่ทัน โอ้แต่ว่าเป็นสบาดงตะเคียนเลยหน่อยนี่เนาะ
กับบ่รู้คือใส่หม้องแบบนี้แหละ
อ๋อ
คือตำกินปั๊บมีคนมาปั๊บมันสิกินเลย สิกินไม้
อ๋อ ถือกินต้นตะเคียน
บ่แม่นกินธูปเด้กินไม้
กินไม้ตะเคียน
แม่น
อ๋อ
กลิ่นเป็นยังไงอ่ะ
กินหอม
ก็บ่รู้กันมันเป็นแบบ
อ๋อให้แต่ว่ามาสู่เทือปุ๊บมันสิได้กินความรู้สึกว่าเป็นตะเคียนเลยแม่นบ่
มีคนทั้งประหยัดทั้งสารคามมาคือกัน
อ๋อ
เขามาจุดปั๊บแบบว่า เขามาจุดตะเคียนปั๊บเครื่องอยู่ในน้ำมันถือกิน บ่ฮู้คือกัน มันจูเลย
อ๋อสิฮู้เลยว่ามีเจ้าที่
มาจุดอยู่ฟากพุ่นก็ฮู้นะ ถือกิน ไม้เลยตัว
คล้ายๆว่ามีเพิ่นอยู่เพิ่นสิงสถิตอยู่นี่เนาะ
แม่น มีส่วน
นะครับนี่ก็
เหมือนจะบอกให้รู้นะว่ามี
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่
ยังสิงอยู่ที่นี่อยู่ นี่นะครับนี่ก็เป็นคำบอกเล่าสำหรับคนที่ หาปูหาปลาแถวนี้นะครับ ทาง
นะครับคำบอกเล่าจาก ชาวบ้านนะครับที่มา ใส่มองนะมาใส่มอง
เห็นบ่ ล่างน้ำปั๊บมันที่ปลาไม่ยังมาจับเลยครับเป็นหยัง
เหมือนจะบอกให้รู้ว่า
นะครับ
ดงตะเคียนนี่ยังมีเจ้าที่อยู่
ดงมันแล้วแหละเด้
ดงตะเคียน
ดงตะเคียน
นะครับ ครับ
ใช้กลับกันแม่นเลย
ด้านฝั่งนู้นใช่หมดเลยนะครับ เป็นดงตะเคียนเลยนะครับซึ่ง
แส
ร้อยกว่าปีนะครับทาง
ดงว่าตัวเนี้ยเนี่ยเป็นดงตะเคียนนะฮะเป็นดงตะเคียน
คุณน้าท่านก็บอกว่าเป็นร้อยปีแล้วนะครับที่ว่าไม่เคยเห็นขึ้นแบบนี้นะครับเพราะว่าตั้งแต่
ซึ่ง
นี้ท่านก็อายุเยอะแล้วนะ
จาก คำบอกเล่านะครับที่ว่า
เกิดว่าท่านเนาะ
มาใส่มองมา หว่านปลามาอะไรเงี้ยถ้า เจอตอไม้นะครับหรือสัมผัสตอไม้ที่อยู่ ใต้พื้นน้ำนะครับก็จะรู้สึกได้ว่า มีกลิ่นเหมือนกลิ่นไม้นะครับ มีความรู้สึกว่าเป็นกลิ่นต้นตะเคียนแน่นอนนะครับ นะซึ่ง ท่านก็อาจจะ มา
นี่นะครับ
ให้เรารู้นะครับให้เรารับทราบว่า
ทาง
ท่านยังอยู่ณจุดๆนี้นะครับ
ชาวบ้านนะครับบอกว่าลงน้ำปุ๊บ พอถ้ามีคนมาปุ๊บจะได้กลิ่นเลยนะครับกลิ่นต้นตะเคียนว่าท่านว่าเป็นดงตะเคียนนะครับในรอบ
09
ร้อยกว่าปีนะครับเพิ่งโผล่ขึ้นมาให้เจอนะครับ ซึ่งผมเองก็ ไม่เคยเจอนะครับคุณน้าท่านก็อายุเยอะแล้วนะครับแต่ผมว่า เป็นร้อยนะร้อยกว่า เพราะปีนี้มันแล้งนะครับแล้งมาก สังเกตมีแต่ต้นตะเคียนเลยนะครับอยู่ด้านใน แม่น้ำนี่นะครับวันนี้เราลงไปได้เราก็ขอจากบริวาร
ก็ไม่แน่อาจจะ หลายร้อยหรืออาจจะ
ด้านบน
เป็นพันปีก็ไม่มีใครบอกได้นะครับ
นะครับ อาจจะขึ้นมาให้โชคก็ได้นะครับเดี๋ยว ธูปเสียงทายเราก็เลิกจุดไปแล้วนะครับเราขอขมาท่านไปแล้ว
09นะครับ09มาลุ้นนะครับ09ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวไหนนะครับมาลุ้นกันนะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นเขตรอยต่อระหว่างสุรินทร์กับบุรีรัมย์เราไม่สามารถจะข้ามไปได้
ตรงตะเคียน ขอจากบริวารท่าน ออกก็ขอให้ออกเด้อรอบหน้า ลูกหลานจะ ทำน้ำมาถวาย รอบนี้น้ำลึก เรือไม่ว่าง
เลข7เนาะ
097 091 7กับ1มันตัวเดียวกันนะ9119 67 76
ฟ้าร้อง นกอะไรเหรอ 7เอา7มาแล้วนะครับ7097นะฮะ ขอชัวร์ๆอีกครั้งหนึ่งขอชัวร์ๆอีกนิดหนึ่งนะครับ
67 76 90 60
91 61 97 67 90 60เอา
ถ้าใครชอบตะเคียน100 ปีโผล่ในรอบ100 ปีใครชอบก็ไปซื้อนะครับ แต่ว่าเราเคยมาเราก็เคยได้นะมันเคยไปออกกู้หลายหลายครั้งแล้วที่เรามา
โอเคนะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 พฤษภาคมหรือจะเป็นเลขฮานอยเลขลาวก็แล้วแต่นะครับ
ท่านใดเข้ามาชมทัน
ท่านใด นะ
เราตามไปลุ้นเลย
ก็ให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ